สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ TGS เจาะลึกเรื่องราวโบราณคดีโลกและโบราณคดีไทยนะคะ รายการที่จะพาไปขุดคุ้ย ค้นหา แล้วก็เปิดเผยมิติใหม่ๆ ของเรื่องราวในอดีตที่ทั้งน่าทึ่ง ลึกลับ แล้วบางทีก็แบบพลิกความเข้าใจของเราไปเลยค่ะ วันนี้นะคะเราจะเปิดประตูเวลาย้อนกลับไปเกือบ2ศตวรรษเต็มๆเลยค่ะ สู่ยุคที่โลกเพิ่งจะเริ่มทำความรู้จักกับสิ่งมีชีวิตมหัศจรรย์ ที่ตอนนี้เราคุ้นกันดีในชื่อไดโนเสาร์ค่ะ เรื่องมันเริ่มจากกระดูกปริศนาไม่กี่ชิ้นเองนะคะ ไปสู่การตั้งชื่อไดโนเสาร์ตัวแรกของโลกอย่างเป็นทางการเลย นั่นก็คือ Megalosaurus แล้วเราก็จะเดินทางต่อไปอย่างใจกลางกรุงลอนดอนในอดีตนะคะ เพื่อไปยืนตะลึงหน้าประติมากรรมไดโนเสาร์ขนาดเท่าจริงชุดแรก ที่แบบเคยสร้างความฮือฮามากๆเลยค่ะ ที่คริสตัลพาเลส
ครับผมมันคือการเดินทางกลับไปสู่จุดกำเนิดจริง ๆ ของ ยุคไดโนเสาร์ในความรับรู้ของมนุษย์เลยนะครับ เป็นเรื่องที่น่าติดตามมากครับ เพราะมันเผยให้เห็นทั้งความพยายามที่ น่าทึ่งของนักวิทยาศาสตร์ยุคบุกเบิก ที่ต้องประติดประต่อภาพจากหลักฐานที่น้อยนิดมากๆ แล้วขณะเดียวกันนะครับ ก็สะท้อนความเข้าใจที่อาจจะดู แปลกตาไปบ้างในมุมมองปัจจุบัน แต่ก็ถือเป็นรากฐานสำคัญที่ทำให้เรารู้จักยักษ์ใหญ่เหล่านี้ครับ
ใช่ค่ะ แค่คิดว่าจากกระดูกไม่กี่ชิ้น กลายมาเป็นภาพจำของสัตว์ยักษ์ครองโลกนี่ก็น่าตื่นเต้นแล้วนะคะ เตรียมตัวเตรียมใจให้พร้อมเลยค่ะ กับข้อเท็จจริงที่จะทำให้ต้องทึ่ง แล้วก็มุมมองที่อาจจะเปลี่ยนวิธีคิดเกี่ยวกับไดโนเสาร์ไปเลยก็ได้นะคะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มเจาะลึกเรื่องนี้กันเลยดีกว่า ขอเปิดฉากที่ยุโรปช่วงต้นศตวรรษที่ 19 เลยนะคะ ตอนนั้นเนี่ยเริ่มมีการขุดพบกระดูกที่แบบใหญ่โตมโหฬารมาก ที่ดูไม่เหมือนกระดูกสัตว์ชนิดไหนที่เคยรู้จักกันมาก่อนเลยค่ะ มันก็เลยสร้างความฉงนสงสัยไปทั่ววงการวิทยาศาสตร์เลยว่า นี่มันคือซากของตัวอะไรกันแน่
ใช่ครับ และจุดเปลี่ยนสำคัญจริง ๆ มันเกิดขึ้นในปี 1824 ครับ เมื่อวิลเลียม บัคแลนด์ซึ่งเป็นนักธรณีวิทยาคนสำคัญ แล้วก็เป็นศาสนาจารย์ที่มหาวิทยาลัยออกซฟอร์ดด้วยนะครับ ได้ตีพิมพ์บทความที่สร้างแรงสั่นสะเทือนในวงการเลย ชื่อว่า Notice on the Megalosaurus or Great Fossil Lizard of Stonesfield หรือถ้าแปลเป็นไทยก็ประมาณว่า ข้อสังเกตเกี่ยวกับ Megalosaurus หรือกิ้งก่าฟอสซิลขนาดใหญ่แห่ง Stonefield นะครับ เขาศึกษาฟอสซิลที่พบกระจัดกระจายอยู่ใกล้ๆหมู่บ้าน Stonesfield แถวออกซฟอร์ดเชียร์ในอังกฤษ แล้วก็ตัดสินใจตั้งชื่อทางวิทยาศาสตร์ให้มันว่า Megalosaurus ครับ
Megalosaurus ฟังชื่อก็พอเดาได้นะคะว่ากิ้งก่ายักษ์ แต่ว่าในยุคที่ยังไม่มีใครรู้จักคำว่าไดโนเสาร์เลยเนี่ยค่ะ คุณบัคแลนด์เขานึกภาพเจ้าตัวนี้ออกมาเป็นยังไงคะ จากแค่เศษกระดูกที่เจอ มันคงเป็นเรื่องท้าทายจินตนาการน่าดูเลยนะคะ
ท้าทายมากครับ เพราะหลักฐานที่บักแลนมีตอนนั้นมันน้อยจริง ๆ ครับ มีแค่ชิ้นส่วนกราม กระดูกสันหลังบางส่วน แล้วก็กระดูกขา อย่างเช่น กระดูกต้นขาหรือ femur ที่ยาวตั้ง 84 เซนติเมตร เขาเลยต้องอาศัยการเปรียบเทียบกับสัตว์เลื้อยคลานที่รู้จักในยุคนั้น ซึ่งก็คือกิ้งก่านั่นแหละครับ เขาจินตนาการว่ามันต้องเป็นกิ้งก่าขนาดยักษ์มหึมาเลย อาจจะยาวถึง40 ฟุต หรือราวๆ 12 เมตร
12 เมตร
ครับ ใหญ่ประมาณช้างสูง 7 ฟุตเลยทีเดียว แถมยังคิดไปถึงขั้นว่ามันอาจจะเป็นสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกด้วยซ้ำ ซึ่งก็เป็นการตีความจากข้อมูลที่จำกัดมากๆครับ
โห 12 เมตรนี่ใหญ่กว่ารถเมล์อีกนะคะเนี่ย แต่ว่ามีเรื่องที่น่าสนใจกว่านั้นนี่ค่ะ คือจริง ๆ แล้วเนี่ย ฟอสซิลของ Megalosaurus เนี่ยไม่ใช่ฟอสซิลไดโนเสาร์ชิ้นแรกที่มนุษย์เคยเจอใช่ไหมคะ เหมือนจะมีคนเจอก่อนหน้านั้น แต่ยังไม่รู้ว่าคืออะไร
ถูกต้องเลยครับ มีบันทึกที่เก่าแก่กว่านั้น อย่างเช่นโรเบิร์ตพลอตนะครับ เขาเคยบันทึกเรื่องกระดูกต้นขาขนาดใหญ่ชิ้นหนึ่ง ซึ่งตอนนี้เราเชื่อว่าเป็นของ Megalosaurus นั่นแหละ ไว้ตั้งแต่ปี 1677 โน่นเลยครับ
โห 1677
ครับ แต่ตอนนั้นเขาคิดว่าเป็นกระดูกของมนุษย์ยักษ์ตามตำนาน หรือนักวิทยาศาสตร์ชั้นนำอย่างจอร์จคูเวีย ก็เคยบรรยายลักษณะฟอสซิลของ Streptospondylus ในปี 1808 ส่วนกิเดียนแมนเทลที่เป็นแพทย์แล้วก็นักบรรพชีวินวิทยาสมัครเล่น ก็ค้นพบฟันกับกระดูกของอีกัวโนดอนตั้งแต่ปี 1822 แล้วครับ แต่ยังลังเลไม่กล้าตีพิมพ์ทันที ดังนั้นการที่บัคแลนด์ตีพิมพ์บทความในปี 1824 เนี่ย จึงทำให้ Megalosaurus กลายเป็นเหมือนดาวเด่น เป็นไดโนเสาร์ตัวแรกที่ได้รับการตั้งชื่อ และบรรยายลักษณะทางวิทยาศาสตร์อย่างเป็นทางการ และก็เผยแพร่สู่สาธารณะเป็นตัวแรกครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ
แต่จุดที่พลิกโฉมหน้าประวัติศาสตร์การศึกษาไดโนเสาร์จริง ๆ เลยเนี่ย คือปี 1842 ครับ เมื่อเซอร์ริชาร์ดโอเวนสุดยอดนักกายวิภาคศาสตร์และบรรพชีวินวิทยาแห่งยุคนะครับ ได้ทำการสังเคราะห์ข้อมูลจากฟอสซิลที่พบมาจริงๆตอนนั้น ก็คือ Megalosaurus อิกัวโนดอน แล้วก็ไฮลิโอซอรัสที่เพิ่งค้นพบ เขาเห็นลักษณะร่วมบางอย่างที่มันต่างจากสัตว์เลื้อยคลานอื่นๆ โดยเฉพาะการมีกระดูกสันหลังส่วนสะโพก หรือ sacrum เชื่อมติดกันถึง 5 ชิ้น เขาจึงบัญญัติศัพท์คำใหม่ขึ้นมา เพื่อจัดกลุ่มสัตว์เหล่านี้ นั่นคือคำว่า Dinosauria ซึ่งมาจากภาษากรีกแปลว่า กิ้งก่าน่าสะพรึงกลัวครับ
โอ้โห แปลว่า Megalosaurus นี่กลายเป็นหนึ่งในสามสหารเสือเลยนะคะ ที่ช่วยให้เกิดคำว่าไดโนเสาร์ขึ้นมาเลย มันคือจุดเริ่มต้นของการจัดหมวดหมู่สัตว์ดึกดำบรรพ์กลุ่มนี้อย่างจริงจังเลยสินะคะ
ในช่วงแรกเป็นแบบนั้นเลยครับ แต่การที่ Megalosaurus เป็นไดโนเสาร์กินเนื้อตัวแรกที่ถูกตั้งชื่อเนี่ย มันก็สร้างปัญหาตามมาอย่างไม่น่าเชื่อเหมือนกัน ที่นักวิทยาศาสตร์เรียกกันติดตลกนะครับว่า waste basket taxon หรือสกุลถังขยะ
สกุลถังขยะ
ครับ เหมือนลองนึกภาพตามนะครับ พอเจอฟอสซิลไดโนเสาร์กินเนื้อเดินสองขาที่เรารู้จักกันในนามเทโรพอดเนี่ย ชิ้นใหม่ๆ ที่ดูคล้ายๆกัน แต่ข้อมูลยังไม่ชัดเจนพอที่จะตั้งสกุลใหม่หรือยังศึกษาไม่ละเอียดพอ นักวิทยาศาสตร์ยุคนั้นก็มักจะเอาง่ายเข้าว่า คือจับโยนใส่ถังที่ชื่อ Megalosaurus ไปก่อนเลย
อ๋อ เหมือนเป็นลิ้นชักเก็บของสารพัดสิ่งที่ยังไม่รู้จะเอาไปไว้ตรงไหนดีอย่างนั้นหรอคะ
ประมาณนั้นเลยครับ ผลก็คือกลายเป็นว่ามีไดโนเสาร์หลายๆ ชนิดมากๆ จากหลายทวีปหลายยุคสมัย ที่อยู่ห่างกันเป็นร้อยล้านปีเลยนะครับ ถูกจัดว่าเป็นชนิดย่อยของ Megalosaurus ไปหมดเลย ทั้งๆที่บางตัวหน้าตาหรือวิวัฒนาการห่างไกลกันลิบลับ อย่างเช่นไดโลโฟซอรัสที่มีงอนคู่บนหัวจากยุคจูราสสิกตอนต้น หรือคาคาโรดอนโทซอรัสนักล่าฟันฉลามร่างยักษ์จากแอฟริกาในยุคครีเทเชียส หรือแม้กระทั่งเพลทิโอซอรัสซึ่งเป็นไดโนเสาร์กินพืชคอยาวกลุ่มโปรซอโรพอดก็ยังเคยถูกจัดรวมอยู่ในนี้ด้วยครับ มันสะท้อนความสับสนและความรู้ที่ยังจำกัดในช่วงแรก ๆ ได้ดีมาก ๆ
แล้วปัจจุบันล่ะคะ สถานะของสกุลถังขยะเนี่ยเป็นยังไงบ้าง มีการจัดระเบียบใหม่แล้วหรือยังคะ
จัดระเบียบครั้งใหญ่เลยครับ ปัจจุบันนักวิทยาศาสตร์ยอมรับว่ามี Megalosaurus เพียงชนิดเดียวที่แท้จริงเท่านั้น ก็คือ Megalosaurus bucklandii โดยอ้างอิงจากตัวอย่างต้นแบบแรกหรือ lectotype ซึ่งก็คือชิ้นส่วนกระดูกขากรรไกรล่างด้านขวา หมายเลข OUMNH J13505 ที่บัคแลนด์เคยศึกษานั่นแหละครับ ถือเป็นชิ้นตัวอย่างมาตรฐานที่ใช้เปรียบเทียบ ซึ่งกระดูกชิ้นนี้มีลักษณะเฉพาะตัวที่ชัดเจน เช่น ร่องยาวด้านข้าง แล้วก็ลักษณะของรูเปิดสำหรับเส้นประสาทและเส้นเลือด ที่เรียกว่า Meckelian foramen ครับ ส่วนชนิดอื่น ๆ ที่เคยถูกยัดเยียดเข้ามา ก็ถูกแยกออกไปตั้งสกุลใหม่ หรือจัดเข้ากลุ่มอื่นตามหลักฐานที่ชัดเจนขึ้นแล้วครับ
อืม จากกิ้งก่ายักษ์ 12 เมตร สู่สกุลถังขยะ แล้วในที่สุดก็เหลือแค่ชนิดเดียวที่ชัดเจน เป็นการเดินทางที่ยาวนานแล้วก็ซับซ้อนจริง ๆ นะคะ แล้วตอนนี้เรารู้อะไรเกี่ยวกับ Megalosaurus bucklandii ตัวจริงบ้างคะ ภาพล่าสุดของมันเป็นยังไงคะตอนนี้
ครับ ความรู้ล่าสุดบอกเราว่า Megalosaurus bucklandii เนี่ยมีชีวิตอยู่ในยุคจูราสสิกตอนกลางหรือ Middle Jurassic ประมาณ 167 ล้านปีก่อนครับ ขนาดตัวจริง ๆ ก็น่าจะอยู่ที่ราวๆ 9 เมตร หรือประมาณ 30 ฟุต หนักประมาณ 1.8 ถึง 2.4 ตัน ซึ่งก็ยังถือว่าเป็นนักล่าขนาดใหญ่มากนะครับ แต่ก็ไม่ถึง 12 เมตร อย่างที่บัคแลนด์เคยคิดไว้ เป็นไดโนเสาร์กินเนื้อเดินสองขาแน่นอน อาศัยอยู่ในบริเวณที่เป็นหมู่เกาะทางตอนใต้ของอังกฤษในปัจจุบัน แล้วก็น่าจะล่าไดโนเสาร์กินพืชคอยาวหรือซอโรพอดอย่างซีทิโอซอรัส ซึ่งพบฟอสซิลในพื้นที่และยุคสมัยเดียวกันครับ
การมีแค่ชื่อวิทยาศาสตร์กับคำบรรยายในเอกสารวิชาการ มันก็ยังเป็นเรื่องของนักวิทยาศาสตร์เป็นหลักใช่ไหมคะ คนทั่วไปคงนึกภาพตามได้ยากอยู่ดี จุดเปลี่ยนที่ทำให้ไดโนเสาร์กลายเป็นที่รู้จัก แล้วก็สร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับคนทั่วไปจริง ๆ เนี่ย มันอยู่ที่เหตุการณ์ถัดมาที่คริสตัลพาเลสใช่ไหมคะ
ถูกต้องที่สุดเลยครับ การค้นพบและตั้งชื่อ Megalosaurus นี่คือจุดเริ่มต้นทางวิทยาศาสตร์นะครับ แต่การสร้างรูปปั้นที่คริสตัลพาเลสเนี่ยแหละครับ ที่ทำให้ไดโนเสาร์กระโดดออกมาจากหน้ากระดาษ มาสู่จินตนาการของคนทั่วไปจริง ๆ เรื่องมันเริ่มหลังจากที่อาคารกระจกขนาดยักษ์ พระราชวังคริสตัลพาเลสที่เคยใช้จัดงาน Great Exhibition ในไฮพาร์คถูกรื้อแล้วก็ย้ายไปประกอบใหม่ที่เนินเขาซิดแนม ทางใต้ของลอนดอนในปี 1852 นะครับ มีการสร้างสวนสาธารณะใหญ่ล้อมรอบ และโครงการสำคัญส่วนหนึ่งก็คือการสร้างแบบจำลองสัตว์ดึกดำบรรพ์ขนาดเท่าจริงครับ
ขนาดเท่าจริงเลยเหรอคะ ในยุคนั้นเนี่ยนะคะ ใครคือผู้อยู่เบื้องหลังโปรเจกต์ที่ทุเทยทะยานนี้คะ
ผู้รับผิดชอบหลักคือศิลปินและนักปั้นชื่อเบนจามิน วอเตอร์เฮาส์ฮอว์กินส์ครับ แต่เขามีที่ปรึกษาด้านวิทยาศาสตร์ระดับสุดยอดของยุคนั้น ก็คือเซอร์ริชาร์ดโอเวนคนที่บัญญัติศัพท์คำว่าไดโนเสาร์นั่นเองครับ ฮอว์กินส์ทุ่มเทสร้างสรรค์รูปปั้นเหล่านี้ขึ้นมา แล้วก็เปิดให้สาธารณชนเข้าชมครั้งแรกในปี 1854 กลายเป็นปรากฏการณ์ที่สร้างความฮือฮาไปทั่วลอนดอน แล้วก็ทั่วโลกเลยครับ นี่คือประติมากรรมไดโนเสาร์ชุดแรกของโลกอย่างแท้จริง
แค่ฟังก็ขนลุกแล้วค่ะ จินตนาการถึงผู้คนในยุควิกตอเรีย ที่เคยเห็นแต่ภาพวาดขาวดำในหนังสือ แล้วได้มาเจอรูปปั้นสัตว์ยักษ์ดึกดำบรรพ์ตัวเป็นๆ ถึงจะเป็นปูนปั้นก็เถอะนะคะ ขนาดเท่าจริง มันต้องเหมือนหลุดไปอีกโลกหนึ่งเลย แล้วขั้นตอนการสร้างมันซับซ้อนแค่ไหนคะในยุคที่เทคโนโลยียังไม่ก้าวหน้าเท่าปัจจุบัน
นับแต่ว่าเป็นงานที่ท้าทายแล้วก็ต้องใช้ฝีมืออย่างมากเลยครับ ฮอว์คินเริ่มจากการปั้นแบบจำลองด้วยดินเหนียวให้ได้ขนาดเท่าของจริงก่อน จากนั้นจึงทำแม่พิมพ์จากแบบดินเหนียวนั้น เพื่อใช้หล่อชิ้นส่วนต่างๆ ด้วยซีเมนต์หรือคอนกรีต รูปปั้นตัวใหญ่ ๆ ข้างในจะกลวงนะครับ แต่มีโครงสร้างก่ออิฐเสริมความแข็งแรงอยู่ข้างใน นอกจากตัวสัตว์แล้ว เขายังสร้างฉากจำลองเป็นหน้าผาหิน ที่แสดงชั้นหินตามยุคทางธรณีวิทยาด้วย เพื่อให้ดูสมจริงยิ่งขึ้น ถึงแม้หน้าผานี้จะเสียหายไปแล้วก็สร้างขึ้นใหม่ภายหลังก็ตาม มีเรื่องเล่าที่กลายเป็นตำนานเลยนะครับ ก็คือฮอว์คินส์เคยจัดงานเลี้ยงอาหารค่ำสุดหรู ฉลองวันส่งท้ายปีเก่า 31 ธันวา 1853 โดยจัดข้างในแม่พิมพ์ของรูปปั้นอีกัวโนดอนตัวหนึ่ง
ข้างในแม่พิมพ์เลยเหรอคะ
ใช่ครับ เชิญแขกเรือนักวิทยาศาสตร์ นักข่าว รวม 21 คนมานั่งดินเนอร์กันในท้องไดโนเสาร์จำลองเลยครับ
สุดยอด ทานข้าวในท้องไดโนเสาร์นี่คงเป็นประสบการณ์ที่ไม่เหมือนใครจริง ๆ นะคะ ไม่รู้ว่าอาหารจะอร่อยขึ้นหรือเปล่า แล้วมีไดโนเสาร์หรือสัตว์ดึกดำบรรพ์ชนิดไหนบ้างคะที่ถูกปั้นขึ้นมา
มีทั้งหมด 15 สกุลที่สร้างเสร็จครับ แต่ถ้าตามความเข้าใจปัจจุบันเนี่ย มีแค่ 3 สกุลเท่านั้นที่เป็นไดโนเสาร์จริง ๆ ก็คืออิกัวนาดอน Megalosaurus แล้วก็ไฮลิโอซอรัสครับ ที่เหลือก็เป็นพวกสัตว์เลื้อยคลานทะเลเช่นอิกทิโอซอรัส เพลซิโอซอรัส สัตว์เลื้อยคลานบินได้อย่างเทอโรแดกทิลัส สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำยุคโบราณ ลาบิรินโทดอน แล้วก็สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมยุคดึกดำบรรพ์เช่น สลอธยักษ์ เมกาเทเรียม อะโนโพเทเทเรียม อะไรอย่างนี้ครับ รูปปั้นเหล่านี้ถูกจัดแสดงบนเกาะ 3 เกาะกลางทะเลสาบจำลอง ซึ่งแทนยุคพาลีโอโซอิก เมโซโซอิก ก็คือยุคไดโนเสาร์ แล้วก็ซีโนโซอิก ยุคสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม มีการออกแบบให้ปรับระดับน้ำได้ด้วยเพื่อสร้างบรรยากาศที่สมจริงครับ
น่าทึ่งมากค่ะ แต่ขนาดมีเซอร์ริชาร์ดโอเวนเป็นที่ปรึกษา ซึ่งถือเป็นผู้เชี่ยวชาญตัวจริงในยุคนั้นเลยนะคะ ก็ยังหลีกเลี่ยงความคลาดเคลื่อนทางวิทยาศาสตร์ไปไม่ได้ใช่ไหมคะ รูปปั้นเหล่านี้มันสะท้อนความรู้ที่ถูกต้องณเวลานั้น แต่ไม่ใช่ภาพที่เราเห็นในปัจจุบัน
ใช่เลยครับ และนี่คือเสน่ห์แล้วก็คุณค่าทางประวัติศาสตร์ของมันเลยครับ มันเป็นเหมือนแคปซูลเวลาที่แช่แข็งความรู้ความเข้าใจทางบรรพชีวิตวิทยา ในกลางศตวรรษที่ 19 เอาไว้ ความเข้าใจผิดที่เด่นชัดและคนมักพูดถึงกันบ่อยๆ ก็คือ อย่างอิกูโนดอนนะครับ ถูกปั้นให้มีเขาอยู่บนจมูก ซึ่งจริงๆ แล้วมันคือเดือยกระดูกแหลมคมตรงนิ้วโป้ง แล้วก็ยังถูกปั้นให้อยู่ในท่าเดินสี่ขาตุ้ยนุ่ย เหมือนแรดหรือกิ้งก่าอ้วนๆนะครับ
อ๋อ ไม่ใช่เขาบนจมูก
ไม่ใช่ครับ ส่วน Megalosaurus ก็ถูกปั้นให้เดินสี่ขาเหมือนกัน แถมยังมีโหนกบนหลัง ซึ่งผิดจากความเข้าใจปัจจุบันที่รู้ว่ามันเป็นนักล่าสองขาที่ปราดเปรียว คือแนวคิดเรื่องไดโนเสาร์กินเนื้อเดินสองขาเนี่ยเพิ่งจะได้รับการยอมรับจริง ๆ หลังจากรูปปั้นสร้างเสร็จไปแล้วครับ สัตว์อื่นๆ ก็คล้ายๆกันครับ มีการตีความตามสัตว์ในยุคนั้น เช่น อิกทิโอซอรัส สัตว์เลื้อยคลานทะเลก็ถูกปั้นให้ขึ้นมานอนผึ่งแดดบนบกเหมือนแมวน้ำ เพลซิโอซอรัสก็มีคอที่บิดงอได้เหมือนงูเกินจริงไปมาก หรือเมกาทีเรียม สลอธยักษ์ ก็ถูกใส่งวงสั้นๆ เข้าไปเหมือนสมเสร็จ ทั้งที่ตัวจริงไม่มีครับ
ฟังดูแล้วเหมือนเป็นการเดาจากโครงกระดูก แล้วก็พยายามเทียบเคียงกับสัตว์ที่คุ้นเคยที่สุดในตอนนั้นเลยนะคะ
หลักๆ ก็เป็นแบบนั้นครับ เพราะฟอสซิลที่สมบูรณ์มีน้อยมาก ความรู้เรื่องกายวิภาคเปรียบเทียบของสัตว์ดึกดำบรรพ์ก็ยังอยู่ในช่วงเริ่มต้น โอเว่นกับฮอว์กินส์ก็ทำดีที่สุดแล้วครับ บนพื้นฐานความรู้ที่มีณตอนนั้น ซึ่งมันก็ส่งคุณค่าในฐานะบันทึกทางประวัติศาสตร์วิทยาศาสตร์ครับ
แล้วหลังจากเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่แล้ว รูปปั้นเหล่านี้มีชะตากรรมยังไงต่อคะ ยืนหยัดผ่านกาลเวลามาได้ไงจนถึงทุกวันนี้คะ
ก็ผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะครับ โครงการนี้ใช้งบประมาณสูงมาก ทำให้ถูกตัดงบในปี 1855 แผนที่จะสร้างสัตว์เพิ่มอีกหลายชนิด เช่น นกมวยยักษ์ ไดนอนิส หรือช้างโบราณมัสโตดอนก็ต้องพับไป พอวิทยาศาสตร์ก้าวหน้า คนก็เริ่มรู้ว่ารูปปั้นมันไม่ถูกต้องตามหลักฐานใหม่ๆ ความนิยมก็ลดลง ส่วนสาธารณะก็ทรุดโทรมลง แถมเคราะห์ร้ายเกิดไฟไหม้ครั้งใหญ่เผาทำลายอาคารคริสตัลพาเลสที่อยู่ใกล้ๆในปี 1936 ไปอีก
เอาเหรอคะ
ครับ แต่โชคดีที่รูปปั้นรอดมาได้ แล้วก็ได้รับการบูรณะครั้งใหญ่ในปี 1952 แล้วก็อีกครั้งในปี 2001 ถึง 2002 จนได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานสำคัญระดับเกรดวันในปี 2007 ซึ่งถือเป็นระดับสูงสุดเลยครับ แสดงถึงคุณค่าทางประวัติศาสตร์ที่ประเมินค่าไม่ได้จริง ๆ ล่าสุดก็ยังมีการดูแลอย่างต่อเนื่องนะครับ ปี 2021 มีการสร้างสะพานแบบหมุนเปิดปิดได้ เพื่อให้เข้าถึงเกาะไดโนเสาร์ได้สะดวกขึ้น จากการระดมทุนของกลุ่ม Friends of Crystal Palace Dinosaurs แล้วก็ปี 2023 องค์กร Historic England ก็ได้สร้างแบบจำลองสามมิติของรูปปั้นทั้ง 29 ตัว ให้คนทั่วโลกชมออนไลน์ได้ด้วย เป็นการอนุรักษ์แล้วก็เผยแพร่ความรู้ที่น่าชื่นชมมากครับ
น่าดีใจนะคะที่มรดกทางประวัติศาสตร์ชิ้นสำคัญนี้ยังอยู่กับเรา แล้วค่ะให้สรุปนะคะ แก่นแท้หรือมรดกที่สำคัญที่สุดที่รูปปั้นชุดนี้ทิ้งไว้คืออะไรคะ
มันคือจุดกำเนิดของวัฒนธรรมไดโนเสาร์ในหมู่สาธารณชนเลยครับ ก่อนหน้านี้เรื่องไดโนเสาร์เป็นเรื่องวิชาการที่คนทั่วไปเข้าถึงยาก แต่รูปปั้นเหล่านี้ทำให้มันมีชีวิต มีตัวตนจับต้องได้ ปลุกเร้าจินตนาการและความสงสัยใคร่รู้ของผู้คน มันแทรกซึมเข้าไปในวัฒนธรรม ปรากฏในวรรณกรรมดัง ๆ อย่างเช่น นิยาย Bleak House ของชาลส์ ดิกเคนส์ ที่จินตนาการภาพ Megalosaurus เดินอุ้ยอ้ายบนถนนในลอนดอน หรือในงานเขียนของ H.G. Wells แล้วก็หนังสือเด็กของ E. Nesbit ด้วยครับ มันคือหลักฐานที่บอกเราว่าวิทยาศาสตร์เริ่มต้นยังไง และมันเปลี่ยนแปลงมุมมองที่มนุษย์มีต่อโลกและอดีตไปมากแค่ไหนครับ
ถ้าอย่างนั้นพอจะสรุปได้ไหมคะว่า การเดินทางของเราวันนี้เนี่ยมันคือการตามรอยสองก้าวสำคัญ ก้าวแรกคือ Megalosaurus การตั้งชื่อทางวิทยาศาสตร์ที่จุดประกายการศึกษาอย่างเป็นระบบ ก้าวที่ 2 ก็คือประติมากรรมที่คริสตัลพาเลสการทำให้ไดโนเสาร์มีภาพที่คนทั่วไปเข้าถึงได้ ถึงแม้ภาพนั้นจะยังไม่สมบูรณ์ก็ตามสองสิ่งนี้รวมกันก็คือจุดเริ่มต้นที่ทำให้ไดโนเสาร์กลายเป็นไอคอนอย่างทุกวันนี้เลย
เป็นการสรุปที่ยอดเยี่ยมเลยครับ ทั้งสองเหตุการณ์นี้ซึ่งห่างกันราวๆ 30 ปี ในช่วงกลางศตวรรษที่ 19 เนี่ย คือรากฐานสำคัญจริง ๆ ครับ Megalosaurus ช่วยให้นักวิทยาศาสตร์ มีกรอบในการนิยามและก็ศึกษาไดโนเสาเรีย ส่วนรูปปั้นที่คริสตัลพาเลสแม้จะมีข้อผิดพลาดทางวิทยาศาสตร์นะครับ แต่มันก็ทำหน้าที่สำคัญยิ่งในการเชื่อมโยงโลกวิชาการกับจินตนาการของสาธารณชน ทำให้ยุคดึกดำบรรพ์ที่แสนห่างไกลดูน่าตื่นเต้นแล้วก็เข้าถึงได้ มันเป็นเครื่องย้ำเตือนชั้นดีเลยครับว่า ความเข้าใจทางวิทยาศาสตร์นั้นไม่เคยหยุดนิ่ง มีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็พัฒนาอยู่ตลอดเวลา ลองนึกเปรียบเทียบภาพ Megalosaurus ที่คริสตัลพาเลสซึ่งเดินสี่ขาดูอุ้ยอ้าย กับภาพที่เราเข้าใจในปัจจุบันว่าเป็นนักล่าสองขาที่น่าเกรงขาม หรือมองไปที่ญาติๆในกลุ่มเมกาโลซอริเดที่ค้นพบในภายหลังอย่างโทโวซอรัสที่อาจจะตัวใหญ่กว่า Megalosaurus เสียอีกนะครับ แล้วการค้นพบฟอสซิลไข่พร้อมตัวอ่อนของมันในโปรตุเกส ก็ยิ่งให้ข้อมูลเชิงลึกใหม่ๆ เกี่ยวกับชีวิตของไดโนเสาร์นักล่าขนาดใหญ่เหล่านี้ด้วยครับ
โทโวโซรัสนี่ก็น่าสนใจนะคะ ใหญ่กว่าแถมเจอไข่พร้อมตัวอ่อนด้วย การค้นพบแบบนี้ยิ่งช่วยเติมเต็มภาพที่ขาดหายไปได้มากขึ้นเรื่อยๆ เลยนะคะ
ใช่ครับ ชนิดโทโวซอรัสเกอร์เดยีจากโปรตุเกสนะครับ อาจยาวถึง 10 เมตร หนัก 4-5 ตัน เป็นนักล่าอันดับต้นๆ ของยุโรปในยุคจูราสสิกตอนปลายเลยครับ การเจอไข่หมายเลข ML 1188 ที่เชื่อว่าเป็นของมันเนี่ย เป็นหลักฐานสำคัญที่บอกเราว่าเทอโรพอดใหญ่ๆ ก็ออกลูกเป็นไข่เหมือนกัน แล้วลักษณะเปลือกไข่ที่ค่อนข้างพรุน ก็อาจบ่งชี้ว่าพวกมันน่าจะฝังไข่ไว้ใต้ดิน หรือกองพืชเพื่อฟัก คล้ายกับเต่าหรือจระเข้ในปัจจุบัน ซึ่งต่างจากภาพไดโนเสาร์อกไข่ในรังแบบที่คุ้นเคยกันนะครับ
พอได้ย้อนกลับไปดูจุดเริ่มต้นเมื่อเกือบ 200 ปีก่อนนะคะ เห็นความเข้าใจที่แตกต่างจากปัจจุบันอย่างสิ้นเชิงของ Megalosaurus แล้วก็อีกัวโนดอนที่คริสตัลพาเลส มันก็อดคิดไม่ได้จริง ๆ นะคะว่าอีก 170 หรือ 200 ปีข้างหน้าจากนี้ไป ความรู้เรื่องไดโนเสาร์ที่เราภาคภูมิใจว่าทันสมัยที่สุดในวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องขนนก สีสัน หรือพฤติกรรมต่างๆ มันจะกลายเป็นภาพที่ดูแปลกตาหรือน่าเอ็นดูในสายตาของคนยุคอนาคต เหมือนที่เรามองรูปปั้นยุควิกตอเรียในวันนี้หรือเปล่าคะ ยังมีอะไรซ่อนอยู่ใต้พื้นโลก รอวันที่จะมาปฏิวัติความเข้าใจของเราเกี่ยวกับโลกดึกดำบรรพ์อีกบ้างคะเนี่ยสำหรับวันนี้เวลาของ TGS เจาะลึกเรื่องราวโบราณคดีโลกและโบราณคดีไทยหมดลงแล้วค่ะ แต่เรื่องราวความลับของโลกยุคโบราณยังไม่หมดลงแน่นอนนะคะ ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวสุดตื่นเต้น ที่จะพาไปเปิดโลกอดีตแบบนี้อีก อย่าลืมกดติดตามรายการของเราในทุกช่องทางที่รับฟังนะคะ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ